อย่างดี ศิลปะการใช้ศอก ศอกเป็นอาวุธสั้นที่ใช้ได้ผลในระยะประชิด มีทั้งความคมและความรุนแรงในการกระทบจึงมีอันตรายมาก ศิลปะการใช้ศอกแบ่งตามลักษณะวิธีการใช้ได้ดังนี้ ศอกเหวี่ยงไหล่ เป็นการใช้ศอกโดยอาศัยแรงจากการเหวี่ยงไหล่เป็นกำลังหลัก ในการใช้ศอกในทิศทางด้านหน้า สามารถแบ่งตามทิศทางการเคลื่อนที่ของศอกคือ ศอกตี ศอกตัด ศอกเฉียง ศอกตบ ศอกตวัด และศอกขว้าง ศอกกระแทกไปข้างหน้า เป็นการใช้ศอกโดยตั้งศอกพับแขนให้ปลายศอกชี้ไปข้างหน้า แล้วสืบเท้าหรือก้าวเท้าไปข้างหน้า อาศัยแรงจากความเร็วในการเคลื่อนตัวและน้ำหนักตัวเข้ากระทบเป้าหมาย แบ่งออกตามลักษณะของศอกคือ ศอกตรง ศอกทัดมาลา ศอกพุ่ง ศอกงัด และศอกฟาด ศอกตีลงหรือศอกถอง เป็นการใช้ศอกโดยใช้ปลายศอกถองจากบนลงล่าง อาจจะเป็นการยืนถองลงเฉยๆ ทรุดตัวลงถอง หรือกระโดดถองก็ได้ แบ่งตามทิศทางของศอกคือ ศอกขวาน ศอกสับ ศอกปัก และศอกฝานบวบ ศอกเสยขึ้นหรือศอกงัด เป็นการใช้ศอกตีจากล่างขึ้นบน ใช้ได้ทั้งงัดขึ้นเฉยๆ สืบงัด ก้าวงัด หรือย่อตัวแล้วทะลึ่งตัวขึ้นงัดก็ได้ การใช้ศอกเสยนี้ต้องพับแขนเป็นมุมแหลม เช่นเดียวกับศอกเหวี่ยงไหล่ ศอกกลับหลัง เป็นการหมุนตัวแล้วตีศอกออกจากตัวไปข้างหลัง โดยศอกมีทิศทางการเคลื่อนที่ได้ถึง 5 ทิศทาง ศิลปะการใช้ศอกเป็นหนึ่งในอาวุธของไม้มวยไทยที่ต้องฝึกฝนให้เกิดความชำนาญทั้งรับและรุก ประดุจรวมเป็นหนึ่งเดียว